เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
มาว่ากันด้วยเรื่องการเมืองสักเรื่อง
กรธ
ประเดี๋ยวจะเสียบุคลิก
ใช่ค่ะห่างหายไปพอสมควรนะคะกลับมาเรื่องความคืบหน้าของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ใครจะตบตีกับใครทางการเมืองวางไว้ก่อน
ค่ะ
มาว่ากันด้วยเรื่องการยกร่างกติกาประเทศดีกว่า
ใช่ค่ะ
ขณะนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรธก็กำลังขมักเขม้น
ใช่ค่ะ
กับเรื่องการยกร่างกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการ
สองฉบับแรกที่จะเอาก่อนก็คือร่างกฎหมายพรรคการเมืองและร่างกฎหมายคณะกรรมการการเลือกตั้ง
พรรคการเมือง ค่ะ
เอาละครับนาทีนี้
เป็นรูปเป็นร่างแล้วด้วยอืม
นาทีนี้เช้าวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องความคืบหน้าร่างพรบพรรคการเมืองฉบับกรธ
ค่ะ พรรคการเมือง ค่ะ
จะไปดูไส้ในกันนิดนึงว่ากันที่จริงนะ ว่ากันที่จริงเขาว่ากันว่าเขายกร่างเสร็จแล้วนะ ห
ใช่ค่ะรู้แล้วด้วยนะคะว่ามีทั้งหมดนะคะ
นึ่งร้อยยี่สิบสี่มาตรา
ใช่ค่ะสำหรับพรบฉบับนี้กฎหมายลูกฉบับนี้อืม
แต่ท่านทูตนรชิตสิงหเสนีหนึ่งในโฆษกกรธบอกว่า ขอดึงจังหวะไว้นิดนึงยังไม่เผยแพร่สาระในร่าง
อืม ใช่ค่ะ
ที่ว่ากันที่จริงก็ยกร่างเสร็จแล้วล่ะ
อืม
ขอเวลาในการปรับปรุง
ปรับปรุงถ้อยคำรายละเอียดบางส่วน
แก้ไขถ้อยคำ
ให้ชัดเจน
บางช็อตให้มันชัดเจนไม่มีข้อผิดพลาด
ใช่ไม่มีความผิดพลาดเดี๋ยวนำเสนอออกมาแล้วผิดพลาดต้องมาแก้ไขก็ขอดูให้ละเอียดรอบคอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างเช่นสาระในบทเฉพาะกาลอย่างเช่นถ้อยคำในเรื่องที่ว่าด้วยทะเบียนสมาชิกพรรค
อืม อืม
อย่างเช่นถ้อยคำที่ว่ากันด้วยเรื่องทุนประเดิมพรรค
ทุนประเดิมพรรคการเมืองจะกำหนดอะไรอย่างไร
อย่างเช่น ว่ากันด้วยเรื่องการจัดทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินพรรคการเมืองดังนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม
อืมอืมอืม
บทลงโทษต่างๆของการฝ่าฝืนต่างๆถึงขั้นยุบพรรคต่างๆก็ต้องดูกันอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ
อาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์ประธานกรธบอกว่า
อืม
บอกว่า reset พรรคการเมืองไม่มีหรอก
อืม
แต่ reset ระบบสมาชิกพรรคการเมืองมี
สมาชิก แล้วมันมีผลกันไหม
ก็ไม่ทราบสิครับ
เออ reset ระบบสมาชิกพรรคเออเดี๋ยวต้องถามกับท่านโฆษกกรธนะคะ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยวต้องสอบทานกัน ผมเข้าใจว่าในกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญฉบับของกรธเนี่ย
ค่ะ
ไฮไลท์หัวใจเนี่ยต้องอ่านกันหลายๆเที่ยวก็คือในบทเฉพาะกาล
นี่แหละ
กำหนดจังหวะการเปลี่ยนผ่าน
หัวใจสำคัญเนี่ยทุกคนจ้องอยู่ตรงนี้แหละ
เก่าใหม่อย่างไร
นี่แหละค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่น ร่างกฎหมายว่ากันด้วยเรื่ององค์กรอิสระไม่ใช่เฉพาะแค่กกตนะ
อืม
ยังมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
จะมันจัดจังหวะในการเปลี่ยนผ่านอย่างไร
นั่นแหละหัวใจสำคัญ
ทั้งกรรมการองค์กรอิสระทั้งโครงสร้างทั้งระบบการบริหารทั้งอำนาจ
อืม ทุกอย่าง
มัน ช่วงเปลี่ยนผ่านมันจะส่งผ่านกันอย่างไร นัยยะของมันต้องไปอ่านบทเฉพาะกาลอย่างละเอียด
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ
เออเช่นเดียวกับพรบพรรคการเมืองก็ต้องดูบทเฉพาะกาลนี่แหละ
คราวนี้ ย้ำอีกครั้งนะฮะประเด็นที่น่าสนใจในร่างกฎหมายพรรคการเมืองฉบับกรธ
ค่ะ
บทเฉพาะกาล
อืม
ทะเบียนสมาชิกพรรค
อืม
ทุนประเดิมพรรค
ค่ะ
บัญชีทรัพย์สินหนี้สินพรรค
ค่ะ
ประธานโทษในสิ่งเหล่านี้เป็นความเป็นความตาย
อืม
ถ้า
ความอยู่รอดของแต่ละพรรคการเมืองเลยแหละ
ถ้า ถ้าตกหล่นนะ
อืม
มีสิทธิ์ยุบพรรคเลยนะเนี่ย
ใช่ นี่แหละค่ะ เป็นหัวใจสำคัญต้องดูกันให้รอบคอบไปกันที่ท่านทูตนรชิตสิงหเสนีค่ะ
เอาละครับ
หนึ่งในโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ สวัสดีค่ะท่านทูตค่ะ
สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับว่ากันที่จริงก็ยกร่างกันเสร็จแล้วเสร็จแล้วล่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มาตราร่างกฎหมายพรรคการเมืองนะครับแต่ที่ขอดึงจังหวะไว้นิดนึงขอสอบทานอีกนิดนึงนะครับขอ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 ไฮไลท์ซ้ำนะครับประเด็นไหนบ้างที่ต้องสอบทานนะครับ
ต้องดูให้รอบคอบอีกค่ะ
ทุกทุกประเด็นเลยครับเพราะ
ทุก
อ่า
ว่า
ประเด็น
ทุกประเด็นเลยเหรอคะ
เราไปรับฟังมานะครับแล้วก็อย่างที่เรียนมาตลอดเราก็พยายามรับฟังความเห็นเท่าที่จะทำได้เอา
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายเรื่องที่กำลังพูดกันมากเรื่องโทษประหารชีวิตนะครับก็ขอเรียนว่าเราเราก็สดับรับฟังมาขอเรียนว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่เราไปฟังแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ก็มีความเห็นสนับสนุนนะครับแต่
ค่ะ อืม
ครับ
ว่าเราก็ ฟังเสียงอื่นด้วยท
คีรับ
่บอกว่า เรา ออกแบบอันนี้เขียนอันนี้ไว้เพื่ออะไรก็ขอเรียนว่าไม่ได้ไม่ได้คิดมาหรือจะไปลงโทษใครหรือคาด
ค่ะ
อาฆาตมาตร้ายใครแต่ว่าเราได้เทียบเคียงกับกฎหมายที่เรามีอยู่
ครับ ครับ
มีการศึกษาแล้วมีทั้งหมด กฎหมายไทยสิบสามฉบับที่มีบทบัญญัติบัญญัติเรื่องโทษประหารชีวิตที่สำคัญคือกฎหมายอาญาครับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
ครับ
หนึ่งร้อยสิบเก้าโดยเฉพาะเลย
ครับ
พูดถึงพนักงานราชการก็คือข้าราชการสมาชิกนิติบัญญัติสภาชิกสภาเทศบาลต่างๆถ้ากรณีที่ไปรับเงินรับทรัพย์สินอะไรเพื่อ
ครับ
ให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบคำว่าโทษประหารชีวิตก็มีอยู่อันนี้เราเทียบเคียงแล้วก็ท่านประธานเปรียบเทียบได้ดีมากเลยว่าเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยทำผิดอย่างนี้ ก็มีโทษประหารชีวิต
ค่ะ
นักการเมืองรับ
อืม
ครับ
เงินเพื่อตั้งรัฐมนตรี ความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศมันใหญ่หลวงกว่ามากแล้วทำไมไม่มีเพราะ
ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นอันนี้เราก็ได้สดับรับฟังเราก็เลยเพิ่มแล้วครับว่าโทษประหารชีวิตยังอยู่แต่ว่ามีเรื่องจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกกี่ปีถึงกี่ปีให้รับกันกับกฎหมายอื่นซึ่งตรงตามเจตนารมณ์เราอยู่แล้วเพราะในเพราะในมาตรวรรคเดียวกันของมาตราที่ใส่เรื่องโทษประหารชีวิตก็ระบุไว้ชัดเจนว่ากรณีที่ศาลไม่สั่งลงโทษประหารชีวิตให้ตัดสิทธิ์ผู้นั้น
ครับ ครับ ครับ
ทางด้าน การเมืองตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นรับกันอยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าคาดโทษว่าถ้าเกิดปั๊บจะต้องประหารทุกคน
ครับ โอเค
ค่ะ
โอเค
ฉะนั้นสั้นๆอย่างนี้ครับ
โอเคสรุปก็คือว่าโทษประหารชีวิตกรณีซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองมันยังอยู่นะเพียงแค่หยุ่นให้มากขึ้นก็คือมีโทษจำคุกด้วยเปิดให้ศาลได้ใช้ดุลพินิจถูกไหม
ครับ ถูกต้องเลยครับ
โอเคถ้าฉะนั้นอีกอันหนึ่งนะสรุปอีกครั้งไม่มี
อืม
reset พรรคการเมืองแต่มี reset สมาชิกพรรคการเมืองถูกต้องนะฮะ
สมาชิกพรรค
ก็ไม่ใช่คำว่า reset แต่ว่าพรรคการเมืองต้องยืนยันมาว่าท่านมีสมาชิกพรรคการเมืองอย่างนี้ต้องมีการ ให้ ทุนประเดิมตามที่กฎหมายบัญญัติถูกต้องครับ
โอเคโอเคไม่มี
อืม
reset พรรคการเมือง มีแค่ต้องยืนยันสมาชิกของพรรคการเมือง
ยันสมาชิกพรรคการเมืองอีกรอบหนึ่งนะคะ ยืนยันใหม่ทั้งหมด
และในช่วงเปลี่ยนผ่านรวมถึงเรื่องการยืนยันกรณีทุนประเดิมของพรรคการเมืองบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของพรรคการเมืองด้วยใช่ไหมครับ
ต้องแจงหมด ต้องแจกแจงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับทางคุณดนัยครับคือคือทุกอย่างที่ที่เรากำลังเคยพูดถึงกันอยู่อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เรากำลังดูว่าที่เคย ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเก้าสิบวันว่างหกสิบวันบ้างเนี่ยก็มีคนทักท้วงว่าคุณให้เวลาเขาน้อยไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ในเมื่อกฎหมายอื่นก็ยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่มีเลือกตั้งก็ให้พรรคการเมือง รวมทั้งกกตในเรื่องต่างๆอาจจะมีการเพิ่มเวลาให้แต่ผมเข้าใจไม่ผิดที่เราเคยพูดไว้เก้าสิบวันตอนนี้อาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือให้เวลาเพียงพอครับโดยเฉพาะเมื่อโทษของการไม่กระทำเป็นการยุบพรรค
ครับ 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 ครับครับและขณะเดียวกันก็จะได้มีจังหวะเปลี่ยนผ่านมีจังหวะเวลาพอในการที่พรรคการเมืองถ้าเขาจะดำรงอยู่ต่อก็ไปปรับในสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากับกติกาที่เขียนขึ้นมาใหม่ซะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนเรื่องบัญชีเรื่องสมาชิกถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องเลยครับเรื่องที่สำคัญท่านต้องทำภายในเวลาที่กำหนดถ้าไม่ทำ
โอเค
ยุบพรรคเรื่องที่สำคัญรองลงมาท่านต้องทำภายในกำหนดถ้าไม่ทำไม่ยุบพรรคแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ลงส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งครับ
ก็มีเหมือนกัน
อืม อ๋อ
มีเหมือนกันครับ
มีเหมือนกันนะคะ
จะเป็นกรณีไหนบ้างครับที่ไม่ยุบพรรคแต่
ตัดสิทธิ์
ส่งคนลงสมัครไม่ได้
ลงสมัครไม่ได้
ก็อันนี้ครับที่เรากำลังดูอยู่แต่ที่เคยพูดกันไว้ก็เป็นลักษณะของการไปทำเรื่องบัญชีทรัพย์สินบัญชีหนี้สิน รายละเอียดต่างๆแต่เรื่องที่สำคัญเช่นข้อบังคับพรรคอะไรเนี่ยท่านต้องทำนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับผู้ฟังเข้าใจก็คือพวก
อ๋อครับ
เรื่องรายละเอียดเรื่องบัญชีเรื่องอะไรซึ่งซึ่งอาจจะ ไม่มีความสำคัญ
อืม
เท่าครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับเอาละครับก็มีความชัดเจนทีนี้ทีนี้เขาว่ากันว่าต่อไปนี้ในร่างกฎหมายลูกทุกฉบับของกรธเนี่ยจุดโฟกัสจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นบทเฉพาะกาลเลยเพราะจะบัญญัติเรื่องกระบวนการเปลี่ยนผ่าน ไว้อย่างไรตรงนั้นจะเป็นตัวชี้ทิศทางพอสมควร กรณีของบทเฉพาะกาลใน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 ร่างกฎหมายพรรคการเมืองอยากจะ เซตประเด็นให้สังคมติดตามตรงไหนของบทเฉพาะกาลครับ จึงจะเข้าใจและเข้าถึงเรื่องทั้งหมดจริงๆ
สำหรับพรรคการเมืองง่ายๆครับที่มีผู้เรียกร้องให้รีเซ็ตให้ยุบพรรคทุกพรรคนั้นขอเรียนยืนยันว่าไม่ใช่ที่เราออกแบบไว้
ครับ
ครับ
อืม
หลายคนต้องการเห็นการเมืองใหม่ต้องการเห็นการเริ่มใหม่คล้ายๆเริ่มจากศูนย์
ครับ
ค่ะมาเริ่มใหม่กันหมดอ่ะ
กระดาษที่ว่างเปล่าจะเขียนได้สวยกว่าขอเรียนว่าไม่ใช่
อืม
สิ่งที่เรายกร่างไว้ทุกการพรรคการเมืองที่จดทะเบียนไว้ตามพรบเก่าปีห้าเจ็ด
ครับ ครับ
ยัง มีได้รับการยอมรับว่าคงสภาพอยู่หัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรคอยู่อย่างเดิมเพียงแต่มีอะไรที่ท่านต้องทำอันนี้ในส่วนของพรบพรรคการเมืองส่วน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถามว่าประเด็นสำคัญในบทเฉพาะกาลอื่นที่สังคมกำลังสนใจก็คงเรื่องขององค์กรอิสระทั้งหลายซึ่ง
อืม
อืม
โฟกัสแรก ไปที่กกต
ครับ
ค่ะ
บังเอิญเป็นกฎหมายแรกที่ที่มีการนำเสนอแต่ว่าจะเหมือนกันทุกฉบับก็คือว่า
ครับ
ทุกองค์กรยังอยู่
ครับ
นะครับคุณสมบัติและข้อห้ามทันทีที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติแต่ละฉบับหลักการเดียวกันคือให้ใช้คุณสมบัติและข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ
ครับ
ผู้ใดที่คุณสมบัติครบถ้วนท่านอยู่ต่อผล
ครับ
อืม
ก็คือท่านได้ คุณสมบัติครบแล้วเพราะฉะนั้นจะไปเลือกใหม่ก็ได้คนมีคุณสมบัติอย่างนี้ไปเสียเวลาเสียเงินทำทำไร
ครับ
อืม
นะครับท่านจะมีความประสบการณ์ท่านก็ทำหน้าที่ท่านต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามาเลือกใหม่ท่านก็อาจสมัครแล้วก็ได้ใหม่เพียงแต่เรา
อืม
ครับ
เขียนไว้ว่าไม่เคยเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือท่านก็อยู่ต่อทำงานไปใครที่ไม่
ค่ะ
ครบคุณสมบัติท่านก็ต้องพ้นแต่ก็ไม่ได้พ้นในทันทีเพราะบทเฉพาะกาลเราเขียนว่าให้ท่านอยู่ปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับถ้าท่านพร้อมจะรับใช้สังคมก็ทำไปจนกระทั่ง
ค่ะ มีคนมาแทน
เขามีการสรรหาคนใหม่มาแทน
ครับ
อืม
วันนั้นค่อยพ้น
อืมอืม
ค่ะ
ดังนี้เป็นต้นดังนี้
เพื่อไม่ให้เกิด
คิดว่ามัน
เป็นต้น
สุญญากาศในการทำงานใช่ไหมคะจะได้
ชัดเจนที่สุด
อืม
ทำงานได้ต่อเนื่อง
ดังนี้เป็นต้น
อืม
ดังนี้เป็นต้นโอเคเอาละครับจะขัดจะเกลาจะสอบทาน
ต้องครับ
อีกนานเท่าไหร่
ภายในสัปดาห์นี้จบไหมฮะ
หวังว่าจบครับเพราะว่าทางสนช
พรบพรรคการเมืองค่ะ
และสปชและองค์กรต่างๆก็ต้องการเห็นเราก็บอก promise ไว้ว่าไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ที่ไหนแต่ว่านี่คือสิ่งที่ท่านประธานพูดว่าทันทีที่เราเสร็จเนี่ยครับเราก็จะส่งให้ทางองค์กรเหล่านี้ได้เห็นและพร้อมกันนั้นสาธารณชนและสื่อมวลชนก็คงได้เห็นก็คงขึ้นเว็บไซต์ของกรธครับ
โอเคโอเคโอเค ครับครับเมื่อสักครู่ท่านทูตบอกว่ากรณีของร่างกฎหมายพรรคการเมืองน่าจะภายในสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับ
น่าจะหวังว่านะครับหรือถ้าไม่ทันก็ต้นสัปดาห์หน้าผมผมคงกะเกณฑ์ไม่ได้
วันนี้วันพฤหัสแล้วนะฮะ
ได้ครับ
ว่าวันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ
ถ้าไม่ทันก็ต้นสัปดาห์หน้า อืม
ถูกต้องครับ
เอาละครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับท่านทูตครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ยินดีเสมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านทูตนรชิตสิงหเสนีนะคะ หนึ่งในโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
อืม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  เอาละครับ
ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะ พักกันสักครู่ค่ะ